สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีวันนี้ พี่สุมีมะเขือมันเก่าแล้วค่ะหลายวันละ เกือบอาทิตย์หนึ่งละ มันไม่สวยแล้วพี่สุจะเอามาทอด ทำมะเขือชุบไข่ให้คุณยายค่ะ อันนี้เราจะใส่เกลือลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มะเขือนี้ล้างสะอาดแล้วเราก็จะหั่น ถ้าเราชอบแพรใหญ่ๆนะคะ เราหั่นมะเขือให้มันใหญ่ๆออกมาอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ มันจะใหญ่แพรตามที่เราชอบค่ะ อ่ะ ทำแค่ลูกเดียวพอ มันเหลืออยู่ลูกหนึ่งโอเคค่ะ อันนี้เราก็จะขยำล้างหน่อยนะคะ เพราะว่ายางของเขาอะค่ะ แช่ไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่สุจะเอาไปล้างน้ำเปล่า แล้วเอามาพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนิดหนึ่ง ส่วนไข่นี่เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ถ้าใครกลัวเค็มไม่ต้องให้เต็มมากนะคะ ช้อนโต๊ะแบบไม่ต้องล้นมากค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาไปทานกับน้ำพริกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะอันนี้ไปล้างค่ะสักสองสามช้อนตักออกมา มันจะเลอะกันหมดเราจะมาซับน้ำมะเขือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มีน้ำออกมาแล้วค่ะ ค่ะ เรามาที่เตากันแล้ว พี่สุจะเทน้ำมันลงไปค่ะ เทไปเยอะๆก็ได้ค่ะ เปิดไฟค่ะ รอน้ำมันร้อนนิดนึงค่ะ หยอดลงไปนิดนึง เทสดูค่ะ ร้อนอะไรยัง โอเค ถ้าเริ่มจะลอยขึ้นมานี้แสดงว่าได้ละ ค่ะ ถ้าเราอยากจะให้แพรใหญ่เราก็ใส่ไข่ลงไปในนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปตักไปเยอะๆอ่ะ ตักไปพร้อมไข่เยอะๆ ค่ะ เขาจะแพรใหญ่ ชอบเหลืองแก่เหลืองอ่อน อ่า ตามใจเลยนะคะเพื่อนๆ พี่สุจะชอบเหลืองแก่นิดนึง ค่ะ ถ้าไฟเขาเริ่มทอดแล้วเขาจะร้อนแล้วนะคะ เราจะต้องหรี่นิดนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่สุทอดไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่สุตักให้ชมค่ะ ค่ะ มะเขือยาวชุบไข่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แผ่ใหญ่ๆ หอมน่าทานมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ